สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็มาพ้อ tikbansong75 sarakam วันนี้สิพาพี่น้องมาเที่ยวสวนจตุจักรมาเมืองดอกไม้เห็นเขาลงว่าพี่น้องว่ามันงาม ปุ่นเด้อบ่อยู่ทางปุ่นตอนนี้มาถ่ายดอกที่เขาบ่ได้โฆษณาก่อนพี่น้องเมืองความสวยงามของสวน มื้อนี้วันจันทร์นะจ้าวันจันทร์ที่26พอดีเห็นลงในโซเชียลว่ามีดอกไม้สวยๆสีชมพู ก็เลย ตั้งใจว่า เดี๋ยวมาฮอดแล้วสิไลฟ์ให้พี่น้องเบิ่งตอนนี้ก็อยู่สวนแล้วจ้ะ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งตอนนี้เบิ่งบรรยากาศรอบๆอันนี้ก็ดอกสีชมพูคือกันนะจ้ะแต่บ่แม่นดอก ฮอลลี่ฮอกหรืออิหยังนี่ล่ะจื่อบ่ค่อยได้ เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่ง จริงๆมันบ่ได้อยู่มุมนี้จ้ะมันอยู่อีกมุมหนึ่งแต่ว่าพอดี ลงมาแล้วมาเห็นดอก ไอ้สีชมพูนี่ว่ามันสวยอยู่ก็เลยย่างเข้ามา มาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์คนก็บ่ค่อยหลายปานใดแต่บรรยากาศ สวยๆอะจ้ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งดอกที่ตั้งใจมาเบิ่ง อากาศมื้อนี้ก็ร้อนพี่น้อง คนก็ค่อนข้าง มาประปรายอยู่นะบ่ได้ว่าโล่งไปเลยก็มีคนมา ถ่ายรูปมา นี่หลายอยู่ตรงสวนดอกไม้นี่ล่ะ บ่รู้ว่าได้ยินเสียงบ่จ้ะถ้าผู้ใดแวะเข้ามาก็บอกแหน่เด้อว่าได้ยินเสียงบ่ นี่พี่น้องดอก ที่เขาโฆษณา <laughs> ว่ามันงาม ที่จริงมันก็มีพื้นที่อยู่แต่มันก็บ่หลายอะพี่น้องมันก็มีอยู่ หน่อยหนึ่ง แต่มองมามันก็สวยอยู่ดอก ถ่ายออกไปนี่มันก็คือมันหลายแต่จริงๆมันบ่ได้หลายเด้อพี่น้องมันมีแค่ช่วง ประมาณ 100-200 เมตรอะความยาว พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ สิประมาณนี้อะจ้ะดอก มีสาวๆมาถ่ายรูปกันหลายอยู่ มองคือสวนบักใหญ่เลยพี่น้อง <laughs> อันนี้เขาบอกว่าไม่เห็นด้วยตาก็อย่าเชื่อ <laughs> พอมาอีหลีมันก็บ่ได้ใหญ่อิหยังนักหนาพี่น้องประมาณ ถ้าพื้นที่โดยรวมๆก็ประมาณ เฉพาะที่เป็นดอกไม้เด้อจ้ะประมาณงานสองงานนี่ล่ะบ่ได้เป็นสวนแบบ ขนาดแบบ กว้างๆใหญ่ๆคือดอกสวนดอกทานตะวันดอกมันสิเป็นประมาณ แต่ถ้าเราถ่ายผ่านกล้องมันก็คือมันกว้างมันใหญ่อะพี่น้องแต่ความจริงมันก็ บ่ได้กว้างได้ใหญ่ปานใดดอก ให้พี่น้องชมบรรยากาศถ้ามาก็มันยังมาได้อยู่เด้อจ้ะ น่าจะบานไปยาวๆไปจนฮอด ประมาณเดือนกุมภาพู้นล่ะมั้งเขาว่า นี่คือ ดอกไม้ที่กำลังเบ่งบานอยู่ตอนนี้อยู่สวนจตุจักร ถ้าผู้ใดมาจาก ประมาณมาจากสำโรงพี่น้องลงรถไฟฟ้ามาก็ ลงออกมาบันไดแรกเลย ก็สิพ้อทางเข้า บ่ต้องย่างไปไกล ก็สวยงามอยู่พี่น้องดอกมันก็สวยดี ดอกมันก็คล้ายๆดอกฝ้ายแหมพี่น้องดอกฝ้ายบ้านเราแหมแต่ว่ามันสิมีแบบสีสันที่แบบ สีชมพู สวยอยู่ ภาพบรรยากาศพี่น้องนี่ ถ้าเราถ่ายจากมุมนี้ไปก็สิประมาณนี้ จ้าพี่น้อง ถ้ามาก็ดีล่ะพี่น้องให้ลงนี่ ให้ลงสะพานตรงนี้เลย ย่างมาอีกหน่อยหนึ่งก็สิเป็นประมาณว่ามันมีห้องน้ำพี่น้องก็ย่างเข้ามาเลย นี่คือบรรยากาศโดยรวม ยังบานยังงามอยู่เด้อพี่น้องถ้ามาช่วงนี้ก็ยังสิได้ บรรยากาศดอกไม้สวยๆ พอดีมื้อนี้มันเป็นวันธรรมดาอะคนมันก็เลยบ่หลายมันก็เลยได้ถ่าย ได้ดอกไม้เต็มที่แต่ว่าถ้ามาเป็นประเภทวันหยุดน่าจะ คนหลายน่าจะ บ่ได้ เห็นดอกไม้หลายๆจั่งซี้อาจจะเห็นคนเต็ม <laughs> บรรยากาศอาจจะเป็นอีกฟีลหนึ่งแต่ตอนนี้ก็ สวยดีอยู่พี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆแล้วก็สิน้องมองไป ก็เหมาะกับการมานั่งเล่นน่ะจ้ะถ้าผู้ใดบ่มีเวียกก็มา ก็เป็นสวนที่เราเข้าฟรีบ่ได้เสียตังค์อิหยังเสียแต่ค่ารถมา ก็ดีกว่านั่งอยู่บ้านน่ะพี่น้องนั่งอยู่บ้านลางเที่ยก็เบื่อๆเนาะเราก็ออกมาหา ชมบรรยากาศ ข้างนอก เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่ง อันนี้คือสวนจตุจักรเด้อจ้ะ พามาเบิ่งสวน ถ้าถ่ายไปจากมุมบางมุมนี่ก็คือมัน หลายอยู่แต่ความจริงมันก็บ่หลายปานใดดอก ถ้าปลูกแบบเต็มที่คือจั่ง สวน ดอกทานตะวันน่ะ อาจจะนั่นก็นี่อยู่แต่ตอนนี้มันแดดนะพี่น้องถ้ามาช่วง 4 โมง 5 โมงแลงอาจจะได้วิวอาจจะได้ภาพสวยๆ เพราะตอนนี้แดดมันจ้า บางมุมก็คือเราถ่ายออกไปมันก็ย้อนแสงย้อนหยังมันก็อาจจะบ่สวยอันนี้ก็มุมนี้ให้พี่น้องเบิ่ง สิอยู่มุมนี้เด้อพี่น้อง สิอยู่มุมนี้ ถ้าลงมาก็คือเราย่างมาเราสิเหลียวเห็นตั้งแต่เราอยู่เทิงไอ้ สถานีรถไฟฟ้าพู้นล่ะจ้ะแล้วเราย่างออกมาเราก็สิเหลียวเห็นเลยเราก็บ่ต้องไปไกล บ่ต้องย่างไปไกลก็มาโซนนี้ได้เลย ก็เป็นอิหยังที่สวยพี่น้องสวย วิวสวยงาม ช่วงนี้ก็ยังบานให้เห็นอยู่เรื่อยๆแล้วพี่น้องยังบานยังงามอยู่ วันเสาร์วันอาทิตย์ก็พากันมายัง น่าจะบานยาวๆไปอีกฮอดเดือนเขาบอกประมาณเดือนกุมภาพู้นล่ะมั้งพี่น้อง ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งหลายๆมุม บรรยากาศรอบๆ มาวันธรรมดาจั่งซี้มันก็สิได้ภาพ ได้วิวที่แบบ ความสวยงามเต็มที่อะพี่น้องมันบ่ได้มีคนพลุกพล่าน เราก็สิได้เห็น <coughs> ถ่ายมุมนี้ก็สิย้อนแสงจักหน่อยสิบ่เห็นความงาม ถ่ายประมาณจั่งซี้สวย มีสาวๆมาถ่ายรูปกัน สวยอยู่พี่น้อง สวยอยู่ ว่างๆก็แวะมาเด้อจ้ะ มาเบิ่ง ถ่ายพี่น้อง เนี่ยจ้ะ พื้นที่ประมาณนี้ล่ะ ที่เป็นดอก เป็นสวนดอกไม้ เป็นสวนหย่อมน้อยๆ สวนหนึ่ง มุมโดยรวม บรรยากาศโดยรอบ ช่วงนี้ก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ไผว่างก็มาเด้อจ้า ยังมีให้เบิ่งอยู่ มีสาวๆ นะคะ เบิ่งความงามไกลๆ พี่น้อง เบิ่งความงามไกลๆ นี่สีชมพูเข้ม พี่น้องเห็นดอกตูมบ่ โอ้ย ดอกตูมยังเหลือหลาย ยังน่าจะบานได้อีกหลายเด้อ อีกหลายมื้อ นี่คือบรรยากาศรอบๆ เด้อจ้ะ เนี่ยพี่น้องจุดนี้ล่ะเป็นจุดแรก แล้วก็ยาวไปจนถึง ไอ้ศาลาหลังสีส้มนี่คือบริเวณทั้งหมดของต้น ดอกไม้ชนิดนี้ ยังน่าจะบานได้อีกเป็นเดือนพู้นล่ะพี่น้อง เพราะว่าดอกตูมยังหลายอยู่ ดอกกำลังสิขึ้นใหม่หลายอยู่ ยังมีเวลาให้มาชื่นชมความงามได้อีกอยู่ นี่คือความงามที่เราสามารถมาชื่นชมได้โดยที่เราบ่ต้อง เสียเงินเสียทอง <laughs> มากมายก่ายกอง มีเงิน100 200ก็สามารถที่สิมาเที่ยวได้พี่น้อง เสียแต่ค่ารถ ออกมาชมบรรยากาศ สร้างสีสันให้ชีวิต บ่ต้องรอให้ไผพามาจ้ะ ถ้าอยากมาก็มาได้เลย สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับพี่น้องที่เข้ามาแวะชมก็เอาไว้ส่ำนี้นะจ้ะผู้ใดมีเวลาว่างก็ให้มาเที่ยว มาถ่ายรูป ดอกไม้เวลาที่เหมาะสมอะน่าจะเป็น ช่วงเช้า 8-9 โมงอะพี่น้องแดดยังบ่แรงอะกับตอนแลง 4 โมง 5 โมงแลงน่าจะได้ ภาพดอกไม้ที่สวยๆ ตอนนี้มันก็แดดแรงอะพี่น้อง มันอาจจะบางมุมถ่ายออกมามันก็ย้อนศรมันก็จะเฮ็ดให้ภาพบ่สวย สำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามารับชม ไปแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ